สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับแอดมินของเพจบ้านคัทลียานะคะ วันนี้ค่ะแอดมินจะพาไปดูบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ รุ่น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 โรงจอดรถนะคะ บนขนาดที่ดิน 55.9 ตารางวานะคะ ในหมู่บ้านคัทลียาค่ะ ตอนนี้นะคะทางโครงการทำราคา presale ค่ะ อยู่ที่ 2,890,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านรุ่นนี้ของโครงการนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ รุ่น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 2 โรงจอดรถนะคะ มีบริเวณจอดรถนะคะ ในบ้านได้ 2 คันรถนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูรอบๆตัวบ้านของบ้านหลังนี้กันเลยนะคะ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แอดมินอยากจะนำเสนอลูกค้าก็คือ ถนนภายในโครงการบ้านคัทลียานะคะ กว้างถึง 9 เมตรนะคะ โดยที่รวมฟุตบาทเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังนี้นะคะ มีพื้นที่เหลือรอบบริเวณตัวบ้านค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวบ้านก็ไม่ติดกันค่ะ จะห่างจากรั้วประมาณ 2 เมตรนะคะ จากจุดนี้นะคะจะเป็นบริเวณพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านหลังนี้กันค่ะ มีขนาดที่ดินอยู่ที่ 55.9 ตารางวานะคะ แต่มีพื้นที่เหลือรอบบริเวณตัวบ้านค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากซื้อบ้านและได้พื้นที่เหลือรอบบริเวณตัวบ้านไว้ในอนาคตเผื่อที่อยากจะต่อเติมนะคะ หรือว่าทำสวนสวยลองแวะมาดูได้ค่ะ ที่หมู่บ้านคัทลียาหนองจ๊อมสันทรายเชียงใหม่นะคะ และวันนี้นะคะแอดมินก็ขอจบการนำเสนอคลิป เฉพาะบริเวณภายนอกตัวบ้านของบ้านรุ่นที่โครงการทำโปรโมชั่นหลังนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะแอดมินจะพาไปดูในบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ